ซื้อซ้ายไปขวาซื้อขวาไปซ้ายนะคะก็ได้สามตัวตรงๆนะคะอาชาวบ้านเรือล่มนะคะก็ถูกกันได้เป็นแสนนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ได้ตัวเลขจากปูดยสีแสงธรรมนี่แหละคะ่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นตะเคียนด้วยพี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับถักเสร็จแอดไลน์มาตามเบอร์นี้ด้ครับเด้อกินแล้วปึ้งปั้งปัง,ปง,ปง,ปงมีเหี้ยมีแห้งพี่น้องครับ เห่ดนี้ฮะพอรวยกินเป็นประจํานะครับหลยก,กับปุกแล้วนะครับอู้กินแล้วมีเหี้ยมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักเซตแอดไลน์มาตามเบอร์นี่เวยครับเด้อนี่ครับเ็กกันนะคะดูนะคะมายากลําบากมากเลยนะคะโอ้มองไปเห็นน้ำแดงบวิสไม่รับันตราคาติดสันตาสันติเกยัง มุนี้ว่ารัตมางสาเาวโวเมสุนันตุธรรมมสสวนรนาาโลอยะยำพระตันตาจงบังเกิดอิชลิศบินจลิตในทันตาธรรมมัส,สวนรนาาโลอะยำพระปันตาขอบารมีเปิดองค์เจ้าแม่เจคเขนทองที่จะติดอยู่ณที่นี้ธรรมมัศวนาาโลอะยำพระปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่เจคเชนนี้จงบังเกิดเปิดในวันที่หนึ่งเมษายนขอบารมีเปิดเลขท้ายสามตัวในวันที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวล่างเหมือนกับวันที่สิบหกมีนาขอบารมีจงทรงโปรดด้วยเถิดโอมฤตหลือลือลือมสามอะไรสามเก้าแปดเลีทีตรงย่างปลาอย่างได้บาลีทีเด้อร์บาลีทีสามตัว<า>เลย ย่างปูเปิดบ้านเลกที่แม่ตะเคียนเป็นวันดีวันสวยย่างปนินยเดอย่างปนินก่อนคยดูสาธุสาธุด้วยบารมีของปูคนาเยอะุรีแสงธรรมนีธรรมชาตินะครับคาณผู้ชมมีคนตานหมจมย้อย แปดกับหกหรืออะไรนั่นนะช่องมาใกล้ๆเลขแปดเข้าไปใกล้เลขหกน่นนเลเลขเิพอดีก็ตรงกันกับเลขตัวนี้มันแปดนี้ปึ๊บมับมัอบมันรุ่เนียอยู่ใกล้ๆมันเป็นเลขแปดเห็นแล้วอยู่ในนี้ปะคะมีสองตัวเลยได้สองตัวแล้วแล้วมันทับกันแปดกับหกทับกันอยู่กับดหกไม่เห็นแต่เห็นแปดกับ บ่อแปดอยู่ทั้งทึ่งจ้ากราเห็นตัวเดียวกันเหรอสันเนาะปราบ้านเราเห็นหกข้างหลังเมนข้างหน้าแปข้างหลังสามสามเก้าแปดเหมือนกันเหนี้มีอนกันกับสานใช่ค่ะซ้ายมือจะแปดขวามือจะสามนะคะคนกิ้งลุกคนหัวลุกมากเลยแต่ว่าถ้าหไม่เห็นหรอก ถ้าหกไม่เห็นใช่ไหมคะให้หนูเห็นหกตัวนี้หนหนูอยู่ไกลเห็นหกเข้าไกลเห็นหกพอออกไปเห็นแปดหกแปดหกเนาะแต่อย่างนั้นเนาะเห็นตัวเดียวกันกับเลขที่สามนะคะหัวโตนะ่ะไม่โคไลลงไปไหลลงสะ,งสะก็เลยทำหลายครั้งเป็นชั่วโมงเลยไม่ขึ้น,ก,น,นก็เลยไม่ให้เอาขึ้นรถรถจะไลลงสะก็เลยไม่ให้เอาขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่ขึ้นหร่งไงก็ไม่ได้<ะ>ไม่ได้แต่แต่ไมโครกลวยข้างตัวหนายโยกนะเหมือนจะขึ้นได้ง่ายนะแต่พอไมโครเกาะตรงหัวปับ๊บลดไหลลงเลยทีนทำไมถึงได้มาเจอที่ตรงนี้มีแม่หมอมามส่งที่ทั้งนั้นกับเบิร์ก็ตั้งจะขุดสะตั้งจะขุดสะแต่มาเจอ เอาแม่โคมาขุดสะว่าจะขุดสะเลี้ยงปลาว่าตรงนี้ปลูกยางมันไม่เกิดแล้วก็ปลูกมันมันก็ไม่เกิดบริเวณนี้ก็เลยว่าจะขุดสะก็มาเจอแล้วก่อนที่ว่าจะเจอตรงนี้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับนิมิตหรือว่าฝันอะไรไหมจ้าฝันเห็นใครฝันเห็นพอาเลยฝันว่ายังไงเนาะคะฝันเห็นแม่ตะเคียนันเป็นท่านมาทําอะไรบ้างท่านมาปลูยาขึ้นหลายยางพวกเด็กน้อยพวกวัยรุ่นมาก็เจอกลางวันเดินใส่ชุดไทยเดินในสวนเนี่ย เห็นจ้ะเขาเห็นพวกเด็กวัยรุ่นก็เห็นคุณพี่เองเห็นเคยเห็นไหมเห็นแต่ในฝันอยากให้มาให้เห็นอยู่แต่เห็นแต่ในฝันเห็นยังไงนะฝันเราลองเล่าให้ฟังก็ใส่ชุดไทยนั่นแหละใส่ชุดไทยท่านมาบอกท่านก็ไม่ได้มาบอกอะไรเห็นแต่ฝันเห็นเห็นท่านมาเดินตามนี้จ้ะท่านจะเดินลงทางไหนตอนตอนที่เด็กเห็นจะเดินอยู่นู่นอยู่อยู่ช่วงกลางๆแล้วได้เดินมาทางยิ้มไหมเดิน เดินอยู่ตรงกระท่มก็มีแล<อ>้วได้เดินมาทางนี้ไหมมา,มาบริเวณที่ว่าท่านอยู่มาอันนี้คุกค้นที่ว่าให้ขา่าวสองท่านนี้ท่านก็มีสายยานของแม่ตะเคียนนะปู่ก็ได้สัมผัสเขาทั้งสองก็เป็นจริงเพราะตระกูลเนี้ยตั้งแต่เด็กระบ,บันมาจนถึงลูกหลานเขาก็มีสายยานเทพอยู่แล้วการที่ว่าปู่ได้ฟังทีแรก ฤือสีก็มาที่นี่ตามที่ว่าเขาเชิญแล้วก็มีจริงๆแล้วฤือสีก็ยังได้มองไปไกลว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำคูน้ำไหมก็ได้รับการยืนยันจากเจ้าของที่ลูกสาวและแม่บอกใช่เมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำมันจะทะลุออกไปถึงนู่นวัดป่าสะทองใช่ไหมไปได้ไปถึงอ่าไปได้ก็ขอกราบเรียนอศีทุกท่าน ท่านที่มีบารมีนในการชมก็ดีือสีต้องขออภัยถ้าพูดผิดไปคือท่านจะมีอยู่สองพระองค์คือสายยานนาคีกับสายยานแม่ตะเคียนตรงนี้ท้ารือสีจะยินยันได้ต้องนำท่านขึ้นมาก่อนือสีจะยินยันว่าที่สถิตเขาจะมีอยู่สองพบพบของแม่ตะเคียนก็คือที่สังขารของท่าน พบของนาคีก็คือตรงนี้บริเวณนี้ยาวไปถึงแรงมุดมันจะเป็นวางบาดาลของท่านตามที่ว่าท่านได้บอกมาแล้วก็เจอและวันเวลาเขาก็มาถามฤาษีในการงวงสงฆงทำพิธีขุดทางเจ้าของที่ก็จะเอาไว้ตรงไหนแล้ชี้ชี้ให้ช่องยูทูบก,ก็ดูไอ,อไปยืนชี้เิยที่ว่าเจ้าท่านขึ้นมาพักอเอาไปยืน,ยนชี้เลยยืนชี้ดิ นะวัดตะบงก็ฝั่งนี้โอ้ไปไปเอาไว้ตรงนี้เลยฝั่งตะบงที่ฝั่งทิศใต้นะคือจะทำดินขึ้นมาไว้แบบไหนอันนี้กัต้นตะเคียนใช่ไหมคะแม่นี่นีนี่อันนี้ใช่ใช่ต้นตะเคียนหมดพวกคือปลูกอะไรมีขึ้นแล้วไม่ขึ้นแสดงว่ายางก็ไม่ขึ้นนี่ยางก็ไม่ขึ้นปลูกยางเต็มหมดแสดงว่าของท่านอยู่ด้านล่างครับเออเพราะว่ามันเป็นคลองเป็นคลองน้ำเป็นห่วยเป็นอะไรนี่นะจ้ะมัน เป็นข่องงามไหลลงมานี่มาลงไปลงคน้องใหญ่นี่ก็ลงไปปุ่มตวันมาส,ามสาม่งทะลุหอนอเลยค่ะแสดงว่าเัรวไม่เป็นอันมันขึ้นตัวอะไรมันขึ้นจ้าอยู่ประมาณสักเกือบไกล้แ<ม>ล้เนี่ยจ้าเป็นไร่แค่แหละไร่หนึ่งไม่หนึเป็นไร่ไม่เป็นของพี่ของไข่พี่ของของกังนันลูกเขยลูกเขยจ้ะแม่เขาเป็นคนซื้อ คนลูกเขยพ่ออันนั้นเป็นของลูกเขยละแม่แม่ก็บอกว่าคันอยากคืนก็ให้แม่ถือเลขแม่สีเอาคืนกับพ่อดีก็ไปถือเลขก็แจ้งได้บอกให้เขาหารถมาเอาคืนนี่นะค่ะก็มันนะสองตัวสามตัวสองร้อยยี่สิบห้าสิบสามตัวตรงเลยสามตรงด้วยอันนี้ด้วยด้วยตัวด้วยตรงด้วยจ้ะ เตรียมพร้อมแล้วกับไปเอากับปูหรือสีนี่แหละไปบ้านขยองจ้ะปัดเดล่มนะคะจ้ะปูให้ปูให้ก็ตามปูไปทุกหนทุกแห่งล่ะเออชื่อวีพูดตามปูไปกระลอมปูให้แม่นมาหลายงวดเลยหรอในงวดที่สองที่ในงวดสิมาที่สามปูว่าจะให้กี่งวดนะเพือนปูบอกว่าเจ็ดอยู่นั่นเจ็ดงวดอยู่พีระพ่มเจ็ดงวดจ้ะ แล้วก็มาอย่นี่อีกกี่งวดบ่นอย่นี่มันไม่ทันไม่ทันพูดยังไม่ทันพูดหรือยังไม่เอามานี่แหละเอาขึ้นนี่แหละจะเอาขึ้นวันที่ไห่เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากำหนดวันกำหนดเรียบร้อยแล้วกำหนดแล้ววันที่ยี่สิบเก้าแปดโมงแปดโมงเช้าที่มีอะไรบ้างมีใบมีใบสีใบสีปากซํำสองคู่สองคู่มีส้มเมียนมันเส้นมาว่าผลไม้ผลไม้ หัวหมูสองหัวหัวหมูสองหัวจ้าปัจดัจก็ถูกหวยวันนั้นนะจ้ะแต่ใครอยากร่วมรวยก็จ้าเพราะว่าถวายพระมีพระมาสันเพนด้วยห้าลูกผ้าห้าลูกจ้ะมามามาสันเพนค่ะเอาพระมาด้วย fc อยากจะช่วยก็ช่วยได้เพราะว่าเป็นการทําบุญต้องต้องทําด้วยกันทําคนเดียวไม่ได้ใส่ซองให้พระถ้าใครอันใส่ซองให้พระ จะถือหวยอ๋อพระห้ารูปจ้าพระห้ารูปถ้าใครอยากจะทําบุญกับพระก็ใส่ซองห้าซองทรงละร้อยก็ได้จ้าอส่วนของแม่ก็แม่ต่างหากจ้เนาะก็มาทาบุญได้เบอร์เบอร์โทรกับแม่หนทำบุญร่วมกันเนาะจ้าจ้ามูนชกหูชกอ๋อที่ตรงนี้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี่แหละงมูใหญ่บ่หูใหญ่เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่ไม่มีอะไรเขาว่ะ ตรงานใหญ่วโอ้โหอยู่ตรงไหนมันเป็นงูเจ้าทีขันขันขันคนสีลบลูมันสีห็นบอมาหรอเออแต่เขาไม่ทำารคนใช่ไหมคะโบโบอันนี้หน้าแบบคนได้เขาว่าโบมีหยังดอกเขาวนี่มันสีห็นนะมันสีห็นลบลูเขาน่ะนาสีหินนะ ดว่าเป็นบางยานาคเลยตรงนี้นะเป็นเป็นสถานที่เขาเลยเป็นสถานที่ตัวเป็นน้ำซับเลยเป็นน้ำซับโยู์หันมันน้ำซับเลยนะโยห์หันเม่นบอกมันเป็นน้ำซับเป็นคลองไหลลงมาหนีนีเบิ่งเตะเหตุใหตุผลอะไรอยังนี้ลงไปหนีน้องไงอยหนีนี่จกพุทธะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยว่ได้ใหญ่ดอกปูเพิ่นว่าให้ขยายออกนี่เอาแต่หนึ่งเอามาถึงหนีให้เงาเทิงหนีแล้วเสร็จแล้วด้านข้างจะทำอะไรเออด้านข้างนี่ก็ไบใบถปูของกินปลูกพักปลูกหญ้าไปเสร็จนะค่ะปลูกพริกปลูกยังไปตินจ้า แต่ว่าเพิ่นให้ขยายออกอีกเหยีมันกวงนะเจ้าของที่เจ้าของที่เก่าเขาหนี่ยเขาถุ่มลงลงน้ำเป็นทางเดินเป็นทางเขาเป็นไปทางเดิมคแสดงว่าเป็นสระน้ำโบราณเนาะบอกว่าเป็นทางโบราณอย่างนี้นะคะให้เปิดออกมาก็เพิ่งได้รู้ว่าท่านสองโมงอ่ะเขาอยู่ด้วยกันก็มีแม่ตะเคียนแล้วก็พญานาคีท่านก็จะลงทางเนี้ย มันจะมีล่องรอยของการที่ว่าท่านเดินทางเข้าออกแต่ชนีพอดีมันเย็นจริงๆแล้วปู่อากาศจะพาดูแต่วันที่ยี่สิบเก้ายังเห็นงูตัวนี้อาจจะปรากฏวันที่ยี่สบเก้างูจงอางตัวนี้นะตามที่ว่าปู่เดินแล้วพอดีเขาพูดปู่ก็ทำติดปัญหาอาจจะใกล้ๆสี่โมงเช้า เมื่อพระสงฆ์สวดอะไรสวดทําพิธีอะไรปุ๊บอาจจะมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องหนีถ้าเขามาแล้วเขามามารับบุญใช่มาเอาโมพ <อ S 2> เโมพราะเขา,มาเ,าม,มาเนี่ยพอพระเริ่มสวดเขาจะชูหัวละแต่ไม่พลาดจะขึ้นอยู่ตรง,งน,นู้นแล้วเขาก็จะลงไปพวกเราตามไปดูก็ไม่เจอละนั่นคือความหัจรรจ์ของท่านแล้ว<ห><ห>ปู่ตรงนี้เป็น เาเรียกว่าดูแล้วศักดิ์สิทธิ์ครังให้เลขแม่นไหมปู่ตรงนี้แม่นแน่นอนเลขตรงนี้จะตรงกับที่นุ่นทีละลมใช่เพราะนะัดตอนนี้ท่านทั้งห้าองค์ก็มาอยู่ออแต่ท่านมาก่อนฤษีหน่อยอ,อ,อันนี้คือเรื่องจริงคนะนี่แหละท่านก็จะมาแต่ในชีวิตปู่ปู่ก็เพิ่งมาเจอว่าท่านสองพระองค์เนี่ยต่างพบต่างนั่นแต่ทะไมถึงมาอยู่ด้วยกันได้ ระหว่างแม่ตะเคียนกับนางพญานาคีพบเขาจะซ้อนพบกันอยู่ครับตรงนี้แหละก็ขอเชิญเอฟซีทางช่องทเพื่อให้ท่านได้รับฟังและรับชมการถ่ายทอดสดๆเป็นบุญบารมีทั้งสองช่องและเอซีที่อยู่ทางบ้านขอฝากท่วประเช้ขอฝากช่อง YouTube สองช่องนี้ไว้นะ นำเสนอข่าวเรื่องจริงไม่มีบิดเบือนไม่มีปรบแต่งนี่คืออะไรชแนลบันดีชแนลครับุมทรัพยานาคครับนี่แหละสองช่องนี้ฤษียืนยันไม่มีส่วนรู้ไม่มีส่วนได้เสียแต่ฤษีภูมิใจที่เขาทั้งสองคนออกข่าวแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นชาวเอสซีโปรดติดตามสองช่องนี้แล้วท่านจะได้โชคลาภที่แท้จริง โอ้อยรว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 ยสาธุสาธุค่ะ